นั่นคือการดูความคิดนะ
ค่ะ
ถ้าเห็นความคิดแล้วมันจะรู้ว่า อ๋อนี่มันคิด พอเรารู้ว่าอันนี้มันคิด มันไม่ใช่เราคิด อันนี้มันปรุงเราไม่ใช่เราปรุง มันจะเห็นอย่างนี้มันจะเห็นการทำงานของความคิดของสังขาร ไอ้ความคิดมันมาจากไหน มันมาจากสัญญา
ค่ะ
สัญญาที่เราจำเอาไว้นะ มันไปดึงออกมาจากนั้นสติมันวิ่งไปเอามา
ค่ะ
จริงๆเราไม่ทันสติ
ค่ะ
สติมันเร็วประมาณร้อยแปดสิบพูดละมั้ง มันไปดึงเอาสัญญาใช่ไหมเอามาปรุง
มากกว่านั้น ค่ะ
คือซึ่งเราไม่ทันมัน ถ้าเรามีสติอยู่กับตัวนะมีสติอยู่กับคำบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธมีความคิดแทรกรู้ปุ๊บหยุดก่อน ตั้งสติใหม่ พอความคิดหายเราก็พุทโธพุทโธต่อนะถ้าไม่ทำถ้าไม่ดูความคิดนะ
ค่ะ
ถ้าดูความคิดเรื่อยๆแล้วก็พุทโธไปเรื่อยเพราะว่าสองอย่างนี้ความคิดพุทโธเนี่ยมันเป็น เขาเรียกว่าไงล่ะมันเป็นนามธรรมมันเป็นความคิดนะพุทโธนะ
ค่ะ
มันเป็นความคิดแต่มันก็เป็นความคิดที่ดีที่เอามาผูกไว้กับจิตใช่ไหม มันเลยเป็นความคิดที่ดีมันเป็นสิ่งอะไรก็แล้วแต่มันเป็นสมถะก็คือสิ่งเดียวคำบริกรรมเดียวใช่ไหมเราเอาพุทโธผูกไว้กับจิต จะเห็นว่าความคิด พุทโธก็พุทโธไปพุทโธไปแต่ว่า มันมีความคิดอยู่
ค่ะ
ซึ่งมันไม่สามารถทำให้เราสงบลงฐานได้
ค่ะ
สิ่งแรกที่เราจะทำ ถ้ามันเป็นอย่างนี้สิ่งแรกที่เราจะทำนั่นก็คือ พุทโธพร้อมกับเพ่งจุดใดจุดหนึ่งใช่ไหม ครูบานี่เพ่งไว้ตรง หัวใจ ของครูบานะ
ค่ะ
ตอนนั้นนะ ตอนเดินเพราะว่าเดินครูบาจะพุทโธเอ้ยตอนเดินครูบาเอาไว้บาดเท้าบาดเดินพุทโธแต่ตอนนั่งครูบาจะเอาไว้ตรงหัวใจตัวเองเพราะว่า พอเราเริ่มสงบแล้วมันจะได้ยินเสียงหัวใจเต้นใช่ไหม
ค่ะ
เพื่อที่จะ ตัดกระแสแห่งความคิด
ค่ะ
แล้วไม่ชีได้ทำอย่างนี้ไหม ปกติพุทโธเอาไว้ไง
หนูจะเอาไว้ลมหายใจค่ะแล้วก็เห็นความคิดแล้วจะรู้ทันความคิด แต่มันก็ไม่ลอยอะค่ะ
ตัวนี้ อืมมันยังน้อยไป
น้อยเหรอคะ
น้อยไปจริงๆนะ มันไม่สามารถตัดกระแสได้ แม่ชีเล็กต้องลงฐานเพื่อว่าเอากำลังของจิตนะ
ค่ะ
ต้องสงบลงฐานเพื่อว่าที่จะเอากำลังของจิต
อาจารย์เจาะจงไปเลยไป
เอางี้แม่ชีเล็กมุ่งสมถะไปก่อนไป
ค่ะ
เอาอารมณ์เดียวไปก่อน จริงนะ
ค่ะ
ทำยังไงก็ได้คือตัดกระแสความคิดทั้งหมดไม่คิดปรุงแต่งไปกับมัน
ค่ะ
ทำยังไงก็ได้ ไม่ชีเล็กต้องทำยังไงก็ได้ใช่ไหมแล้วจะทำยังไงล่ะพุทโธ บาดเดินพร้อมกับบาดเดินเพื่อที่ว่าจะไม่ให้ความคิดไปทางอื่น คิดอะไรก็ได้ นอกจากพุทโธใช่ไหมเคยพูดผิด <coughs> เราจะไม่คิดอะไรสักอย่าง ที่ว่าคิดพูดคิดอะไรก็ได้ก็คืออาจจะเป็นธรรมโมสังโฆใช่ไหมแต่เราเอาพุทโธ
ค่ะ
เอาพุทโธคำเดียวเนี่ย พร้อมกับบาทเดินเนี่ยพุทโธพุทโธพุทโธ อยู่อย่างนี้ ถ้ามีความคิดขึ้นมาหยุดก่อน หยุดเดิน
ค่ะ
ตั้งสติใหม่ พอเริ่มใหม่ก็พุทโธพุทโธไปอีกถ้ามีความคิดแทรกพุทโธหาหยุดอีกหยุดก่อน คล้ายๆกับว่าเราต้องนับหนึ่งเสมอ เพื่อว่าเราจะบังคับไม่ให้ความคิดเข้ามาแทรก
ค่ะ บังคับจริง
บังคับจริงๆนะ <coughs> ตัวนี้ต้องจำจริงๆจัง
ๆค่ะค่ะ
<coughs> มันไม่ใช่ว่าเราจะต้องทำเล่นๆนะ
ค่ะ
ต้องมีความตั้งใจสูงสุด
ค่ะ
นั่งก็เหมือนกัน พุทโธเนี่ยปกติเรานึกพุทนึกพุทโธใช่ไหม
ค่ะ
นึกพุทโธพร้อมกับลม นึกพุทโธพร้อมกับลมหายใจใช่ไหม
ค่ะ
ถนัดไหม
ถนัดค่ะ
ไม่เคือง
ไม่ค่ะ
ไม่เคืองได้ เพ่งเลยเพ่งปลายจมูก มันต้องสัมผัสได้สิใช่ไหม
ค่ะ
สัมผัสได้อยู่ใช่ไหม เพ่งจุดจุดเดียว <coughs> พุทโธเข้าพุทเข้าโธออกใช่ไหม
ค่ะ
สัมผัสตรงปลายจมูกมันจะต้องสัมผัส
ค่ะ
ยิ่งจุดเล็กเท่าไหร่เรายิ่งเพ่งเข้าไปตรงนั้นให้มาก จุดเล็กจุดเดียวน่ะยิ่งจุดเล็ก ยิ่งสร้างความรู้สึกทั้งหมดเข้ามาจุดนี้ จุดจุดเดียวนะ
ค่ะ
ห้ามไปที่จุดอื่น ห้ามเคลื่อน
ค่ะ
แต่แน่นอนมันจะเคลื่อน เคลื่อนไหม
แรกๆก็เคลื่อนสิคะ <laughs> เข้าใจ
ถ้ามีความคิดผุดขึ้นเราไปตั้งสติใหม่นะ
ค่ะ
ตั้งแล้วตั้งอีกตั้งแล้วตั้งอีกนะไม่ใช่เล็กต้องตั้งแล้วตั้งอีกตั้งแล้วตั้งอีก
ค่ะ
ถ้ามีความคิดผุดเห็นความคิดไม่เอา
ค่ะ
ตัดทิ้งตั้งสติใหม่ นับหนึ่งใหม่ทุกครั้งเลย
ค่ะ
นี่คือไม่ใช่ต้องทำตรงนี้
ค่ะ